อันนี้ วิธีวิธีถอดเบาะหลังของ ฟอร์จูเนอร์ นะคะ เราก็จะขันสกรูด้านข้างนี้ออกก่อน เนี่ยตำแหน่งนี้ มีทั้ง ทั้งสองด้านนะคะ พอขันแล้วก็แกะออกมา ก็จะเจอตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหกเหลี่ยมเบอร์สิบสี่ เอาเบอร์สิบสี่ขัน เอามือหมุน จะเอามือหมุน จะเอามือหมุน อีกด้านหนึ่งของเบาะ อีกด้านหนึ่งของเบาะนะคะ อันนี้ ก็ขันเหมือนกัน ก็เอามือหมุนได้เหมือนกัน อันนี้ก็เอามือประคองจับเบาะ ไว้ด้วยก็ดีนะคะ กัน เสร็จแล้วเราก็ ดึงตะขอด้านบนได้เลย ค่อยๆ เพราะว่ามันจะมีฝาครอบตรงนี้ อาจจะ กันพลาดโดนหักได้ เย้ เราก็เอาเบาะออกได้แล้ว เย้ ทีนี้เราก็จะ ขนของ ได้แล้ว